สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับFC ทุกท่านแล้วก็หลายๆท่านที่สนใจในเรื่องราวของรถบรรทุกนะครับวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมชาญชัยที่ ดรีม มอเตอร์ชาญชัยคนเดิมนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในโหมดของรถเครนอยู่นะครับวันนี้เป็นรถ10ล้อติดเครนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับว่ารถตัวนี้เป็นรถอะไรเป็นรุ่นไหนนะครับรถคันนี้ปีที่จดทะเบียนก็คือปี 2549 เป็นฮีโน่ ของเดิมเขานะครับเป็นรถ6ล้อแต่ทีนี้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไปเพิ่มเพลาเข้าไปแล้วก็เขียนแบบลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วก็รวมเป็น10ล้อที่สมบูรณ์แบบนะครับเพราะฉะนั้นรถตัวนี้เนี่ย ของเดิมเขาจะเป็น FG แต่ตอนนี้เป็น10ล้อแล้วก็คือเครื่องยนต์212แรงม้านะครับปีที่จดทะเบียนก็ที่ผมแจ้งไปนะครับสภาพโดยรวมๆก็คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบรถคันนี้ผมเรียนทุกท่านนิดนึงนะครับว่า รถคันนี้ไม่เคยทำสีมาเลยนะฮะมาทำที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ทำออกมาก็อยู่ในสภาพที่ ทุกท่านเห็นอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่ารถคันนี้เขามีอะไรที่พิเศษแล้วก็พร้อมสำหรับการใช้งานจริงๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับ น้องเจมส์เชิญข้างในนิดนึงครับนะครับ รถคันนี้อันดับแรกเลยก็คือ เป็นเบาะนอนนะครับแบบสมบูรณ์แบบเลยแล้วก็ตัดขึ้นมาทำขึ้นมาอย่างสวยงามเลยภายในค่อนข้างที่จะอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> พวกเบาะคอนโซลอะไรต่างๆเนี่ยระบบแอร์ทุกอย่างนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะฮะ ระบบแอร์เนี่ยผมตัวนี้ก็รื้อตู้ออกมาเลยแล้วก็มาเช็คความเรียบร้อยกันทั้งหมดนะครับแล้วก็เช็คคอมเช็คอะไรให้เรียบร้อย เมื่อไปอยู่กับลูกค้าแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีโน่นมีนี่เสียที่มันเป็นเกี่ยวกับระบบแอร์นะครับ สำหรับ ระบบเกเรือนไมล์อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดรอบ วัดความเร็วนะครับเกลม เกน้ำมันเกความร้อนทุกอย่างก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดนะครับทีนี้ รถคันนี้ มาทำเป็นเครนเรามาดูความพิเศษของว่าเครนมีอะไรบ้างเครนตัวนี้นะครับเป็นเครนยี่ห้อทาดาโน่รุ่น ZR504 ก็คือ5ตัน4ปลอก3ชักนะครับ รถเครนตัวนี้เนี่ย ผม รับมาจาก ของเพื่อนผมนะครับที่เชียงกงหลังจากที่ลงเรือมาจากญี่ปุ่นก็ลงมาผมก็รับขึ้นมาเลยแล้วก็เครนตัวนี้ยังอยู่ในสภาพสีเป็นแบบนี้มาจากญี่ปุ่นเลยก็อาจจะมีถลอกบ้างนะครับตามตะขอพับนิดๆหน่อยๆผมก็เก็บสีซ่อมสีขึ้นมาแต่โดยภาพรวมๆแล้วก็ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ผมไม่ได้แตะเรื่องสีเขาเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น คันโยกต่างๆ control ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้สมบูรณ์แบบทุกรายการเห็นไหมฮะยังแน่นอยู่ทุกตัวนะครับคันโยกนี้แน่นหมดเลยนะฮะ เครนตัวนี้ก่อนที่ผมจะติดตั้งผมก็ เช็ครายละเอียดทั้งหมดว่ามีอะไรที่ผิดปกติหรือไม่ ตรวจทุกอย่างพอตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจึงนำมาจอดอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อที่จะให้พร้อมในการใช้งานเรามาดูขั้นตอนการติดนิดนึงครับน้องเจมส์ขอดูนิดนึงนะครับเห็นไหมฮะ ผมจะซับคัสซีทุกครั้งที่ผมติดเครนด้วยมือของผมเองที่ดรีมมอเตอร์แล้วก็สาแหรกที่ผมใช้นะครับผมจะพูดตลอดว่าผมจะใช้ชนิดแบบนี้นะครับก็คือตัวด้านบนจะเป็นหัวน็อตหกเหลี่ยมแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเกลียวนะครับราคาตัวนี้ค่อนข้างที่จะสูงมันจะมีชนิด 4,500 บาทกับ 6,500 บาทผมเลือกตัว 6,500 บาทนี้มาเพื่อที่จะ <coughs> ใช้ในการติดตั้งพอติดตั้งเสร็จก็อยู่ในสภาพที่พึงพอใจสำหรับผมนะครับแล้วก็นอกเหนือจากการติดเครนที่อยู่ในสภาพเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับรถคันนี้กระบะลูกนี้นะฮะผมต่อใหม่ทั้งหมดความยาวของกระบะก็อยู่ประมาณ6เมตร6เมตร20ถึง6เมตร30ประมาณนี้นะครับพื้นที่การใช้สอยก็คือลูกใหม่เลยกระบะทุกคันถ้าผมต่อเองนะครับผมจะใช้แผงข้างแค่40แล้วก็ผมจะมีเสากลางให้ด้วยเพื่อที่จะ เวลาเรายกเราไปทำงานคนเดียวเนี่ยอย่างแผงหนึ่งแผงเนี่ยเรายกคนเดียวมันก็จะได้ไม่หนักมากแล้วก็ <coughs> เสากลางตรงนี้สามารถที่จะยกขึ้นแล้วก็ปิดเปิดห้อยลงมาได้เลยนะครับก็คืออยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานกระบะลูกนี้ อายุการใช้งานผมเชื่อนะครับว่าไม่ต่ำกว่า7ปีถึง10ปีเวลาใช้งานนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากกระบะใหม่นะครับช่วงล่างทั้งหมดนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยทุกท่านไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมเซตใหม่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจระบีลูกปืนล้อนะครับบูทเพาโบกี้สลักหูแหนบอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับช่วงล่างทั้งหมดระบบคลัตช์นะครับผมยกใหม่หมดเลยอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยที่ผมค้นออกมาเจอเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลกับช่วงล่างที่ออกไปจากดรีมมอเตอร์นะฮะแล้วก็ <coughs> ของเหลวนะครับรถคันนี้ที่ผม ไม่ให้ผ่านเลยก็คือ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับผมจะเปลี่ยนให้ลูกค้าทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกรองเครื่องก็เปลี่ยนนะครับกรองโซล่าก็เปลี่ยนอ้อผมลืมไป เบรกมือผ้าเบรกแม้กระทั่งผ้าเบรกมือเนี่ยผมถอดเกียร์ออกมานี่ผมจะเช็คให้หมดเลยอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยผมเปลี่ยนเลยนะผ้าเบรกมือผมก็ไม่เว้นนะครับผมไล่เปลี่ยนทั้งหมด ไฟวิน จานกดคลัตช์ <coughs> ลูกปืนคลัตช์แล้วก็ลูกปืนปลายเกียร์ซีลคอหลังเนี่ยถ้าผมเช็คเจอเนี่ยผมจะเปลี่ยนหมดนะครับผมจะไม่เอาไว้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าไปใช้งานเนี่ยไม่ต้องกังวล ส่วน บูชเพลาโบกี้นะครับอยู่ตรงนี้บูชเพลาโบกี้เนี่ยผมเปลี่ยนหมดแล้วนะครับลูกหมากร้อยเพลาเห็นไหมครับ ลูกหมากร้อยเพลาทั้งหมด12ตัวที่เป็นบูชนะครับผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยสภาพยางก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับสภาพก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีคัสซีไม่ต้องกังวลเลยนะครับรถคันนี้อยู่ในสภาพที่คัสซีสวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึงฝั่งท้ายก็เหมือนเดิมครับอู่เพื่อนกันก็ ทำ เรียบให้เรียบร้อยเลยทำสีแล้วก็มีการแลบลายให้นิดนึงนะครับอู่ SY นี่ก็คืออู่เพื่อนผมเองนะครับอู่สมยศการช่างอยู่ที่กระทุ่มแบนนะครับถ้าประทับใจเห็นกระบะต่อออกมาแล้วสวยนะครับถ้าอยากจะต่อก็ยินดีนะครับผมแนะนำให้ได้ไม่ต้องกลัวเสียค่าในหน้านะครับแนะนำกันฟรีสำหรับเพื่อนฝูงกันนะฮะแล้วก็เรามาดูฝั่งนี้นิดนึงก็ยังมาดูสภาพกันนะครับ ไฟผมก็ใส่ LED มาก็ค่อนข้างที่จะ ถูกสเปคของหลายๆท่านที่ใช้รถในวันนี้นะครับเห็นไหมครับ ฝั่งขวาก็เหมือนกันอยู่ในสภาพฝั่งซ้ายนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบเหมือนกันทั้งหมด ล้อทุกล้อถูกผมดึงออกมาแล้วก็เจียระไนแต่งใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลแล้วก็มีกล่องเก็บเครื่องมือด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น แม่แรงเก็บเบลต์เก็บบล็อกขันล้ออะไรพวกนี้เราสามารถที่จะเก็บแล้วก็ล็อกมีรูล็อกกุญแจให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยพร้อมใช้งานเห็นไหมฮะสภาพเครนมองซ้ายมองขวาก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เรามาดูคันโยกฝั่งนี้แน่นไหมนะครับแน่นปึกนะครับอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะ เอวขาทุกอย่างอยู่ในสภาพดีนะครับ ส่วนช่วงล่างรถกระบะรถเครนเราดูเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของหัวเก๋งด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ก่อน มาดูฝั่งนี้เนาะโทษที น้องเจมส์ดูไหมครับเห็นไหมฮะรถคันนี้ไม่มีเบาะนั่งมีอยู่ตัวเดียวที่เหลือเป็นเบาะนอนนะครับทำขึ้นมาค่อนข้างที่จะสวยงามนะฮะ เวลาเดินทางเนี่ยสามารถที่จะ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ ถ้าง่วงนอนก็เข้าไปนอนในเบาะแคปนะครับไม่มีอะไรเกะกะเลยนะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบภายในก็เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน เห็นไหมครับรถที่ดีเนี่ย ต้องยกเพียงหนึ่งคนก็ขึ้นไม่ใช่ยกคนละสองฝั่งนะครับซ้ายทีขวาทีนะฮะแล้วเรามาดู สภาพของเครื่องยนต์เห็นไหมครับขุมพลังตัวนี้ก็คือ 2,212 แรงม้า JO8C ซึ่งเป็นรถเครื่องยนต์ตัวยอดนิยมของฮีโน่นะครับตัวสร้างชื่อของเขาเลยนะฮะตัวนี้ รุ่นยูโร2นะครับเขา ถ้าวงการคนขับรถเขาก็จะบอกว่าปั๊มสายตัวสุดท้ายใช่ครับตัวนี้จ่ายน้ำมันด้วยลูกปั๊มนะฮะเป็นตัวสุดท้ายที่ ใครๆหลายๆคนได้ขับก็จะชอบรถรุ่นนี้เพราะว่า อัตราการตอบสนองในการเร่งเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกใจนะฮะถูกใจคนขับเลยแหละในสภาพแบบนี้นะครับ มันจะค่อนข้างจะตอบสนองเร็วแล้วก็ประหยัดน้ำมันกำลังดีนะครับยางหน้าก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะเรามาดูนะครับห้องโดยสารทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นแผ่นฟอยล์กันร้อนตะเข็บต่างๆก็มาจากโรงงานทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานจริงๆนะครับ โดยภาพรวมแล้วรถคันนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกระบะตัวถังเครนหัวเก๋งสภาพเครื่องยนต์นะครับถือว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากๆนะครับสนนราคารถคันนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ 1,750,000 บาทเน็ตเท่านั้นเองนะครับถ้าสมมติว่าซื้อเงินสดพรุ่งนี้ก็สามารถที่จะรับรถคันนี้กลับบ้านไปได้เลยพร้อมกับเล่มทะเบียนแต่ถ้าสมมติว่า ลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์ก็ยินดีนะครับเรามีไฟแนนซ์ให้ เพื่อที่จะ รองรับ ในเรื่องราวของลูกค้าในการจัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีๆคันนี้จัดได้ถึง1.7 ล้านเลยนะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีนะฮะแล้วก็ <coughs> ถ้าสนใจนะครับติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงนะครับ 0816577048 ผมชาญชัยแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0898914921 คุณตุ๊กตานะครับสามารถที่จะตอบข้อสงสัยแล้วก็ คุยเรื่องราคาแล้วก็ว่าเงื่อนไขในการจัดไฟแนนซ์เนี่ยได้ทั้งสองคนเลยนะครับสำหรับสถานที่ที่ผมอยู่ก็คืออยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีติดกับดูโฮมนะครับถ้าหลายๆท่านอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ถูกก็เข้าไปใน Google Map นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า Dream Motor Google Map ก็จะพาท่านมาถึงผมได้โดยถูกต้องเลยนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ผมพูดคุยเรื่องนี้อันนี้เสร็จแล้วนี่อันนี้คือเรื่องขายนะครับถ้าลูกค้าที่ดูผมแล้วเนี่ย มีรถหรือสนใจที่จะขายรถบรรทุกสวยๆนะครับยินดีนะครับโทรมาที่เบอร์ของผมได้ตามปกตินะครับรถอยู่ที่ไหนผมไปดูหมดนะฮะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมดูแล้วรู้สึกว่า ชอบใจนะครับผมรบกวนกดถูกใจแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมเผื่อที่จะได้มี กำลังมา อธิบายเรื่องรถเรื่องรถแล้วก็มีเรื่องราวดีๆของรถบรรทุกเกี่ยวกับรถเครนมาฝากหลายๆท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ